เจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก มีพระบัญชาโปรดให้ข้าพเจ้า เชิญพระโอวาท ประทานมายังท่าน ดังต่อไปนี้ ตามที่ สมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงตั้งเปรียญธรรม พระภิกษุสามเณร ที่สอบไร่ได้เปรียญธรรมสามประโยค ประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ในนามคณะสงฆ์ ขอแสดงมุทิตาจิต ด้วยความชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระพุทธดำรัสไว้ว่า ธรรมและวินัยอันใด เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้วแก่พวกเธอ ธรรมและวินัยอันนั้น จักเป็นศาสดาของพวกเธอ โดยการอันร่วงไปแห่งเรา เพราะฉะนั้น จึงอาจกล่าวได้ว่า พระพุทธศาสนา เป็นศาสนาที่ยังคงมี พระศาสดาเสด็จอยู่ แม้ไม่ใช่ด้วยพระรูปกาย หากแต่ยังดำรงอยู่อย่างแน่แท้ ด้วยพระพุทธคุณ อันปรากฏให้พุทธบริษัททั้งหลาย สามารถเข้าถึงได้ ก็ด้วยการรู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรม ที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว บุรพาจารย์ คณะสงฆ์ไทย อุตสาหะภาคเพียร สรรสร้างระบบการศึกษา พระปริยัติธรรมแผนกบาลีไว้ ก็เพื่อให้พระภิกษุสามเณร ได้เข้าถึงพระสัทธรรม ด้วยความเข้าใจกระจ่างแจ้ง ในอรรถะ และพยัญชนะ แห่งพระไตรปิฎก และพระคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา ในมคธภาษา ผู้ศึกษาพระบาลี จึงมีหน้าที่ ที่จะต้องเป็นกำลังสำคัญ ในการชี้แจง โต้แย้ง แก้ไข บรรดาคำอธิบายอันอุตริ หรือทัศนะอันเป็นอัตโนมตินอกแบบ ของบรรดาผู้ไม่รู้จริง หรือผู้ประมาทในการศึกษา แล้วก็ทำอกุศลกรรมอันร้ายกาจ คือการกระทำสัทธปฏิรูป และการทำลายความน่าเชื่อถือของคณะสงฆ์ไทย ในการจัดการศึกษาพระปริยัติธรรม อย่างไรก็ดี การที่ท่านจะทำหน้าที่รักษาพระศาสนาได้เช่นนั้น ท่านมหาปริญญา จำต้องศึกษาวิจัยทำความเข้าใจปฏิบัติ และเผยแผ่พระธรรมวินัย ในพระไตรปิฎก อันเป็นเครื่องยืนยันความมีอยู่ของพระพุทธศาสนา และพระบรมศาสดา ให้สมกับเจตนารมณ์ ของการจัดการการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลี ที่ท่านได้สำเร็จตามหลักสูตรมาแล้ว ขอจงอย่าได้หยุดอยู่เพียงความรู้ทางภาษา ขอให้ตั้งปณิธาน ที่จะมีสติปัญญา โดยรู้รอบ และรู้ลึก ในพระพุทธธรรมให้จงได้ คณะสงฆ์ ขอถวายกำลังใจให้ทุกท่าน มันอุตสาหะภาคเพียร ฉลองพระราชศรัทธา ของสมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ผู้ทรงพระมหากรุณา อุปถัมภ์บำรุงคณะสงฆ์ และการศึกษาพระบาลีของท่านทั้งหลาย มาโดยตลอด ด้วยการเร่งพัฒนาตน ให้พรั่งพร้อมด้วยกำลังสติปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างมิหยุดยั้ง ขออำนวยพร ให้ความปรารถนาอันดีงามของท่านทั้งหลาย ผู้มีมนัสเลื่อมใสมั่นคง ในพระรัตนตรัย จงเป็นผลสำฤทธิ์ จงเป็นผลสำฤทธิ์ จงเป็นผลสำฤทธิ์ทุกประการเทอญ